นายพงศ์พรหม ยามะรัต รองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า ผมนั่งอ่านงานวิจัยตัวหนึ่ง ทำไมสังคมสมัยใหม่ที่ดูเหมือนเพียบพร้อม ใช้กระเป๋าราคาแพง แข่งกันใช้รถหรู ประชันการทานอาหารมื้อพิเศษ ในสถานที่สุดอลังการ กลับมีปัญหาเรื่องการ ดีเพรส นอนไม่หลับ รวมถึงฆ่าตัวตายสูงขึ้นมาก อย่างในเกาหลีใต้เมืองใหญ่ในอเมริกา รวมถึงประเทศไทยในช่วงหลังๆคำตอบในงานวิจัยนี้ คือสิ่งที่เหมือนเป็นความสุขนั้นไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ต้องขวนขวายพยายามเพื่อให้คนอื่นดูทั้งสิ้น นั่งอ่านงานวิจัยตรงนี้ผมถึงกับร้องอ๋อ เออมันมีส่วนจริงไม่น้อย สังคมสมัยใหม่ขวนขวายเพื่อให้คนอื่นแอปทูบสิ่งของภายนอกของตัวเอง เราจึงเห็นการซื้อของการแสดงผ่านงานวันเกิดอันใหญ่โตเกินฐานะ การแต่งตัวหรูปาร์ตี้กันภายใต้การหัวเราะการกอดที่ไม่รู้ว่ากอดด้วยความรักกันจริงไหม แต่สิ่งเหล่านี้กลับทำให้คนเหล่านี้ยิ่งอ่อนแอและเปราะบาง และมีความรู้สึกที่จะต้องมีชีวิตที่เหมือนมีความสุขตลอดเวลา กลับกันกับคนที่มีความสุขมากกว่าที่กล้าจะบอกว่าฉันมีเท่านี้ฉันเป็นแบบนี้ ในแบบที่สร้างสรรค์ไม่ต้องผสมเครื่องปรุงเยอะ กลับมีปัญหาทางจิตน้อยกว่า นักวิจัยได้แบ่งเหตุแห่งความสุขในห้าเรื่อง หลักๆคือความสุขนั้นไม่ได้มีเรื่องใดที่เกิดจากการซื้อด้วยเงินเลยเพียงแต่การใช้เงินหรือการใช้ชีวิตอย่างไรที่จะให้เกิดความสุขที่แท้จริงมากกว่าเช่น หากเราคิดว่าการดื่มเหล้าราคาแพงริมชายหาดคือความสุข แต่เราก็จะพบว่าการดื่มเหล้าราคาแพงริมชายหาดทุกวันกลับไม่ได้สร้างความสุขตลอดไป เพราะเราจะเริ่มค้นพบว่ามาทำหาอะไรตรงนี้อยู่ทุกวันวะ สุดท้ายก็จะพบว่างานอดิเรกที่เรารักและง่าย เช่นเดินป่าเสพงานศิลป์หรือทำอาหาร นั่นคือความสุขที่แท้จริง การพูดคุยกับคนที่ไม่ต้องมีกระเป๋าราคาแพงมาคั่นกลาง นั่นคือความสุขที่แท้จริง การมีกลุ่มเพื่อนฝูงญาติมิตรที่คุยและสนิทกันบนเหตุและผลมากกว่าฐานะหน้าตา นั่นคือความสุขที่แท้จริง การจ่ายเงินให้กับการใช้ชีวิตหรือประสบการณ์ที่เรียว มันจะอยู่ได้นานกว่ารถแพงที่อีกสามเดือนก็เก่า ที่สร้างความมั่นใจได้แค่สามเดือน จากนั้นก็ขาดความมั่นใจต่อ ลองดูกันครับว่างานวิจัยนี้สะท้อนอะไรกับสังคมในปัจจุบัน